สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ประชนนั่น พามาชมดอกไม้งามๆก่อนจะออกไปข้างนอกนะจ๊ะ วิวสวยๆนะจ๊ะ โรงแรมหม้องอั่นประชนอยู่นะจ๊ะอยู่กรุงเทพนะจ๊ะเนาะ อยู่สุขุมวิทเก้าสิบเจ็ดเด้อพี่น้องบางจากจ้ะ โรงแรมโรแมน อิน มาครั้งใดก็มาพักโรงแรมนี้แหละจ้า สะดวกสบาย มีสระว่ายน้ำ มีอั่นห้องยิม Feel free to walk in this hotel จ้า ดอกไม้ก็สวยสวยพี่น้อง ก็เลยอยากให้ชมนะจ๊ะ ข้างหน้าโรงแรมนะจ๊ะเด้อ เนี่ย ดอกไม้งามงาม คุณลุงก็มานั่งรอที่จะออกข้างนอกคือกันจ้า ข้างหน้าโรงแรมก็ร่มรื่นเนาะพี่น้อง มีดอกไม้สวยให้ชมนะจ๊ะ หม้องนั่งรอนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เดินทางไปข้างนอกจะไป รอรับวีซ่า ให้น้องต้อนะจ๊ะ วันมื้อนี้ก็เดินทางด้วยรถไฟนะจ๊ะ รถไฟฟ้า บี ที เอส บางจากจ้า ไปลงอโศก เดินทางไปยังพระรามเก้าเด้อพี่น้อง ไปพระรามเก้าไปรับวีซ่าให้น้องต้อมื้อนี้จ้า ได้หรือบ่ได้ก็ไปเบิ่งกันจ้ามื้อนี้ จะได้น้องต้อมาอังกฤษนำบ่น้อมื้อนี้
It's a diver.
Waiting for SkyTrain.
Yeah.
เดินทางรถไฟฟ้าก็จะสะดวกสบายนิดนึงนะจ๊ะพี่น้อง รวดเร็วทันใจนะจ้า มื้อนี้เป็นมื้อฉุกเฉินของประชนเด้อจ้าเด้อ จะเดินกลับอังกฤษมื้อนี้ ก็ต้องได้วีซ่าน้องต่อมื้อนี้ หรือเปล่ามาลุ้นกันกับประชนเด้อจ้า ลุ้นกันกับประชนมื้อนี้ ลุงกับป้าก็บ่ได้เดินทางนำกันจ้า แยกเป็นสองกลุ่มเด้อจ้าเด้อ แยกไปคนละทาง คุณลุงก็จะไปลงที่สถานีนานาเพื่อไปรอฟังข่าว หรือว่าจะได้ซื้อตั๋วให้น้องต่อหรือเปล่านะพี่น้องเนาะ มาลุ้นกันจ้า ประชนกับน้องต่อก็ลงที่ สถานีอโศกเพื่อไปต่อพระรามเก้าไปสถานทูตจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นกันเลยจ้า ประชนก็มาถึงที่ทำการขอวีซ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ เอ่อ ตึกแชปเพิร์ด อีหยังก็ว่าไปนี่ล่ะจ้ะ ประชนก็จำบ่ได้คือกันเนาะ แต่ว่ามีป้ายชื่อบอกอยู่จ้ะ เดี๋ยวไปอั่นข้างในเลยนะจ้ะพี่น้อง ว่า จะได้วีซ่าหรือเปล่าเนาะจ้ะ จากประสบการณ์ของประชนก็คิดว่าคงต้องผ่านเนาะพี่น้อง เพราะว่า หลักฐาน หลักฐานแน่นหนาเพียงพอนะจ๊ะ อีกอย่างหนึ่ง มื้อนี้ก็ คิดว่าเป็นมื้อดีๆของน้องต่อกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยแชปเพิร์ด อยู่ข้างหลังเอ่อเซ็นทรัลพระรามเก้าเด้อจ้า ที่ไปขอวีซ่าอยู่ชั้นหนึ่งจ้ะ จริงๆแล้วขอวีซ่าก็ มีเรื่องมากมายเอกสารเนาะพี่น้องมีที่อยู่ ที่น้องต่อจะไปได้เนาะจ้ะมาได้ ประชนก็ให้ที่อยู่ของน้องต่อนี่แหละจ้า เพื่อจะ รับรองการมาของน้องต่อจ้ะ เพราะว่าอีกอย่างแม่ของน้องต่อก็เสียอยู่อังกฤษเนาะจ้ะพี่น้อง ประชนกับน้องต่อก็รอลุ้นวีซ่าเนาะพี่น้อง อีกบ่นานจ้า ลุ้นกันไปกับประชนเลยจ้าระหว่างรอนิดเดียวเองจ้า ให้น้องต่อไปรับเล่มแล้วจ้ะพี่น้อง จะเบิ่งว่าเปิดวีซ่าออกมาได้หรือบ่ได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นการดีใจสุดๆของน้องต่อจ้ะพี่น้อง ได้มาอังกฤษจ้า วีซ่ามาเดือนหนึ่งจ้ะพี่น้อง มาอังกฤษ รวดเร็วทันใจจ้ะพี่น้องมื้อนี้ไป ซื้อตั๋ว ก็ได้ตั๋ว ตั๋วสุดท้ายที่นั่งสุดท้ายที่น้องต่อจะไปกับน้าชนที่อังกฤษนะจ๊ะวันนี้จ้าเตรียมตัวมาโรงแรมแล้วก็มาเก็บกระเป๋าจ้า ใช้เวลามื้อเดียวกันพี่น้องเอ้ยเมื่อยสุดๆมื้อนี้เดินทางจ้ะ เดินทางสุดๆมานั่งเครื่องบินต่อไปต่อที่ airport นะจ๊ะ เพื่อจะมากลับมาอังกฤษแล้วน้องต้อก็ได้
ถ่ายป้ายอาคาร
นั่งสายการบินนั่งด้วยกันกับป้าชนกลับมาที่อังกฤษนะคะ ไปเช็คอินกันจ้า
เดี๋ยวเขาเอาผู้โดยสารขาเข้า ใช่ไหมขาเข้าเนาะ
ขาเข้า ขาออกสิ
ขาออกขาออก หรือเปล่า
De- departure, yeah, yeah, yeah.
แย่ จะเข้าไปไหนแล้วเราเข้ามาแล้ว อ๋อ
You go that way when you pick you up. <laughs>
เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินข้างในกันเลยจ้ากับประชนจ้า คนกันหลายหลายๆมื้อนี้ เช็คอิน
Well, off you go. Bye bye. Come on.
Who is Mister Bone?
I dare you to fix me.